สวัสดีครับ วันนี้ผมพามารีวิวนะครับ เป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นสองคูหาติดกันนะครับ แต่งเป็นสไตล์บ้านเดี่ยวเลยนะครับ ได้อารมณ์บ้านเดี่ยวเลย เดี๋ยวพาชมด้านในกันเลยนะครับ อันนี้นะครับ หมู่บ้านดุริยารามอินทรานะครับ พระยาสุเรนทร์ สี่สิบสาม นะครับ ก็กำลังรีโนเวทอยู่นะครับ ยังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่ ใกล้เสร็จแล้วครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีบันไดทางขึ้นทางนี้นะครับ ขึ้นไปชั้นสองนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูโถงชั้นล่างก่อนนะครับ ก็ใกล้เสร็จแล้วครับ ปรับปรุงใกล้เสร็จแล้วนะครับ อันนี้เป็นโถงชั้นล่างนะครับ เนื้อที่ สามสิบสอง ตารางวานะครับ สอง เอ่อ มันเป็นสองคูหานะครับ เขาทำทะลุกันนะครับ มีสี่ห้องนอน สี่ห้องนอน สี่ห้องน้ำนะครับ มีเทอร์เรสทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับ นี้ นี่เลย เป็นห้องนอนชั้นล่างนะครับ ห้องนี้มีห้องน้ำในห้องด้วย นี่นะครับ ห้องน้ำ ก็เหลือเก็บงานอีกนิดหน่อยนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด เก้า นะครับ หมู่บ้านดุริยารามอินทรานะครับ พระยาสุเรนทร์ สี่สิบสาม นะครับ เดี๋ยวพาชมเรื่อยๆนะครับ ห้องโถงชั้นล่างกว้างมากนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องครัวนะครับ นี่เป็นครัวนะครับ ครัวก็ต่อเติมแล้วนะครับ มีเคาน์เตอร์มีซิงค์นะครับ โถงตรงครัวตรงนี้ก็กว้างนะครับเนี่ย ตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องนะครับ ด้านหลังยังมีพื้นที่ว่างเอาไว้ เพาะปลูกพืชผักสวนครัวได้นะครับนี่นะครับ นี่เลย ก็ท่านใด อยากดูบ้านหลังอื่นๆเพิ่มเติมนะครับเยี่ยมชมได้ในเว็บไซต์ผมนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท homesiam ดอท เน็ต นะครับ เดี๋ยวพาไปชมชั้นสองนะครับ ชั้นสอง บันไดเป็นพื้นไม้นะครับหลังนี้ ฟังก์ชันเยอะมากนะครับเขา ต่อเติมไว้ฟังก์ชันเยอะมาก อ่าโอเค ดูห้องไหนก่อนดี ดูห้องนี้ก่อนละกันครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอน อีกหนึ่งห้องนะครับ ข้างหน้าก็จะเล่นระดับนิดนึงนะครับแล้วก็มีเทอเรสข้างหน้านะครับ นี่นะครับหน้าบ้านก็ยังเป็นวิวธรรมชาติอยู่นะครับนี่ครับ มีเทอเรสข้างหน้านะครับ อ่าแล้วก็ ตรงนี้ก็จะออกไป เทอเรสด้านข้างนะครับ เป็นบันไดทางขึ้นเมื่อสักครู่นะครับ อ่าเดี๋ยวให้ ดูบันไดทางขึ้นนะครับ ก็แต่งไว้อย่างสวยงามนะครับนี่นะครับ อ่าโอเค ถ้าขึ้นจากบันไดหน้าบ้านมานะครับขึ้นทางบันได ก็จะขึ้นชั้นสองทางนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นโถงชั้นสองนี่ โถงชั้นสองอย่างกว้างนะครับ อ่าพอ ออกจากโถงชั้นสองมาจากข้างหลังนะครับก็จะมีเทอเรสนะครับ นี่ วิวด้านหลังก็ยังเป็นธรรมชาติอยู่นะครับนี่นะครับ ใครชอบแนวธรรมชาติเนี่ยนะครับหลังนี้เหมาะเลยนะครับนี่นะครับ แล้วก็จะมีห้องน้ำตรงเทอเรสนี่อีกหนึ่งห้องนะครับ นี่มีห้องน้ำตรงนี้ให้ด้วยนะครับ มีปั๊มน้ำแท่งน้ำให้เรียบร้อยนะครับหลังนี้ อพอ ออกเอ่อเข้าจากเทอร์เรสเข้าไป ด้านนี้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะครับนี่นะครับ ฟังก์ชันการใช้งานเยอะมากนะครับบ้านหลังนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นโถงบันไดนะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำ ชั้นสองนะครับ ห้องน้ำ ก็บุผนังใหม่นะครับเปลี่ยน ก๊อกน้ำฝักบัวใหม่นะครับสุขภัณฑ์เปลี่ยนใหม่ ท่านใดสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด เก้า นะครับสุขุมนะครับสำหรับรีวิวบ้านหลังนี้นะครับขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ